สวัสดีครับ ผมเซฟราชภัฏวิเศษสมบัติ วันนี้มาพูดในหัวข้อเรื่องงบเรื่องง่าย ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับในหัวข้อแรกนะครับ งบการเงินคืออะไร งบการเงินก็คือการสะท้อนความสามารถในการดำเนินธุรกิจว่าเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ครับ หากจะถามว่าทำไมเราจะต้องอ่านงบการเงินด้วย เหตุผลก็มีง่ายๆครับ เพราะว่าคุณจะต้องเข้าใจสถานะทางการเงินของบริษัทให้ถ่องแท้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนครับ ถ้าคุณไม่สามารถจะอ่านงบการเงินได้ ความเข้าใจเกี่ยวกับงบการเงินภายในบริษัทของคุณจะมีน้อยมาก และอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ภายในอนาคตครับ สมมุติว่างบการเงินเปรียบเสมือนใบตรวจสุขภาพของบริษัท เราจะมาดูกันซิว่าร่างกายของเราเนี่ยมีตรงไหนผิดปกติหรือไม่ มีตรงไหนบกพร่องหรือเปล่า มีโอกาสที่จะป่วยได้หรือเปล่าครับ เช่นเดียวกันครับ งบการเงินจะบอกเราว่าสิ่งที่ผู้บริหารพูดเป็นไปได้หรือไม่ แนวโน้มการตลาดเป็นอย่างไร ภาระหนี้สินสูงขึ้นหรือไม่ สิ่งเหล่านี้แหละครับ จะถูกสะท้อนลงไปในงบการเงิน เห็นแล้วใช่ไหมครับว่างบการเงินนั้นสำคัญ ไม่ใช่เพียงแต่พี่ๆและผมเท่านั้นที่ให้ความสำคัญของงบการเงิน วอร์เรน บัฟเฟตต์เองในฐานะนักลงทุนที่รวยที่สุดในโลก เขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับงบการเงินเช่นเดียวกันครับ โดยวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดไว้ว่าหน้าจอคอมไม่ได้บอกอะไรมากมาย มันอาจจะบอกค่า PE หรือสัดส่วนการเงินอื่นๆ แต่สุดท้ายคุณต้องเข้าใจในตัวธุรกิจครับ เราทราบกันมาแล้วนะครับว่าทำไมงบการเงินนั้นถึงสำคัญ วันนี้ผมมีวิธีดูงบการเงินแบบง่ายๆมาฝากพี่ๆกันครับ โดยฟังก์ชันนี้ชื่อว่า Fundamental Status เป็นการนำค่าต่างๆทางปัจจัยพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวที่เราสนใจ นำมาแสดงในรูปแบบ Ranking โดยจุดเด่นของฟังก์ชันนี้คือหน้าตาเหมือนเกมทำให้พี่ๆเข้าใจได้ง่าย โดยผมจะแบ่งหัวข้อการวิเคราะห์ออกเป็น 3 หมวดใหญ่ๆครับ โดยในหมวดแรกเป็นการต่อสู้ครับ มีดาบอยู่ 2 เล่ม แสดงให้ถึงว่าบริษัทนี้ไปต่อสู้มาจนมีรายได้รวมเท่าไหร่ การเติบโตของกำไรเป็นอย่างไรบ้าง การจ่ายปันผลดีหรือไม่ครับ ในหมวดที่ 2 เป็นโล่ครับ แสดงถึงการป้องกัน บริษัทนี้มีความปลอดภัย มีสภาพคล่องทางการเงินดีแค่ไหน มีหนี้สินมากหรือน้อยเพียงใดครับ ในหมวดที่ 3 หมวดสุดท้ายครับ ขออนุญาตเรียกว่าถังทองแล้วกัน ถังทองตัวนี้เนี่ยแสดงถึงราคาเติบโตของหุ้นตัวที่เราถือมาแล้ว 3 ปี 5 ปี 8 ปีไม่เคยขายเลย ราคาขึ้นไปหรือว่าลงไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ และนี่เป็นเพียงการดูงบการเงินเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ที่พี่ต้องการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว พี่ๆจะต้องศึกษารายละเอียดให้มากขึ้นครับ วันนี้ผมมีคอร์สงบการเงินมาแนะนำนะครับ โดยคอร์สนี้มีชื่อว่าเปลี่ยนเรื่องงบให้เป็นเรื่องง่ายกับ efin Stock Pickup ครับ คอร์สนี้จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจสอบพื้นฐานบริษัท การลอกการบ้านรายใหญ่ การเช็คหุ้นดีหุ้นแย่ด้วย F-score และ Fundamental Status ครับ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อ๋อ ลืมบอกไป พี่ๆสามารถเข้าไปดูคำศัพท์ได้นะครับ ผมแนบคำศัพท์เพิ่มเติมไว้ที่คอมเมนต์ สามารถเข้าไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันครับ และก่อนจะจากกันไปพี่ๆครับ อย่าลืมติดตามข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่างบการเงินเป็นข้อมูลในอดีต ไม่สามารถบ่งบอกถึงผลประกอบการในอนาคตได้ 100% จริงๆอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้ ถ้าพี่ๆคนไหนพบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ผมเซฟ ราชภัฏวิเศษสมบัติลาไปก่อน สวัสดีครับ